ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอาอาผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะเสนอเมนูลาบปลาดุกหลนครับ ก่อนอื่นเราก็จะเอาปลาดุกมาย่างไฟก่อนนะครับ ให้มันสุกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อเราจะเอา เนื้อเอาจิ๊นของมันมาลาบครับ ครับก็เราก็ต้อง ย่างไฟก่อนนะครับให้มัน สุกพอดีนะครับ เพื่อจะเอาจิ๊นมันครับ ครับแล้วเราก็จะเอามะเขือคืนนะครับ มาปิ้งด้วยครับ เพื่อไปลาบใส่นะครับ มะเขือคืนมะเขือหื้นครับ ปิ้งด้วยกันครับ ปิ้งจนมันสุกนะครับ ครับหลังจากย่างไปได้ พอประมาณนะครับสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปแกะเอาจิ๊นมานะครับ มะเขือนี่ก็ เราก็ต้องเอาไปแกะเปลือกมันออกนะครับ ลาบโดยจิ๊นปลาดุกครับ ครับหลังจากย่างสุกแล้วเราก็จะมา แกะเอาจิ๊นมันออกครับ โอ้มีไข่ด้วยครับ แกะเอาจิ๊นมาครับ เอากระจีนมาครับกระดูกน้อยๆมันเป็นอย่างครับเดี๋ยวเขาลาบแหลวหมดอะ เอาแต่กระดูกใหญ่ๆนี่ออกครับ กระดูกกับหัวมันเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มน้ำซุปนะครับ มะเขือนี่เขาก็จะเอามาแกะเปลือกออกนะครับ เอาแกะตังในมันครับ ครับหลังจากได้จิ๊นปลาได้มะเขือมาแล้วเราก็จะไปลาบนะครับ ก่อนจะลาบก็ขอสักโบกก่อนนะครับ ลาบกันเลยครับ ลาบจิ้นปลาดุกกับบะเขือให้เข้ากันนะครับ ลาบเอาจน มันละเอียดครับ ครับ ลาบให้ละเอียดเลยนะครับ ครับเราก็จะ พักไว้ก่อนนะครับ สำหรับหัวปลากับก้างปลาเราก็จะเอามาต้มแป้งน้ำซุปนะครับ ครับ ใส่กระเทียม รากผักชี ตะไคร้ลงไปครับ ใส่หัวปลาลงไปครับ เกลือลงไปครับ ผงปรุงรสครับ เอาไปแป้งน้ำซุปครับ เดี๋ยวเราเอาไปสูนลาบด้วยนะครับ ครับ หลังจากลาบเสร็จเราก็จะมาเตรียมน้ำพริกนะครับ อันนี้น้ำพริกลาบนะครับ ใส่ลงไป ผงนัวครับ เกลือครับ น้ำซุป ที่ต้มหัวปลาตะกี้ครับ ใส่ลงไปครับ คนเข้ากันครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปจ่าวครับ จ่าวหอมๆครับ ครับ เราจะมาจ่าวน้ำพริกกันนะครับ เทน้ำมันลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ เจียวกระเทียมครับ ใส่พริกลาบที่เราปรุงไว้แต่กี้นะครับ ใส่ลงไปครับ คั่วพริกหอมนะครับ ปิดแก๊สครับ ปิดไฟครับ เดี๋ยวให้ไปสู่ลาบก่อนครับ ครับ มายำกันครับ ใส่พริกที่เราเอาไปจ่าวตะกี้นะครับ ใส่ลงไปครับ ยำครับ ยำครับ กวนพริกกวน จิ้นปลาดุกที่เราลาบให้เข้ากันนะครับ ชิมครับ อืม รสชาติโอเคครับ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปครับ โอเคครับ ลาบปลาดุก พร้อมเสิร์ฟ ขึ้นโต๊ะครับ มาครับ กินข้าวด้วยกันครับ